เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่สาขาหนึ่งนะ วันนี้จ๊ะจ๋าขอเอากระบะราคาถูกนะคะ แล้วสภาพยังพร้อมใช้งานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอามาให้ชมนะคะ กับใครที่ตั้งงบไว้ ไม่อยากได้รถที่แพงนะ อยากได้ถูกๆ แต่สภาพเดิมเน้นเดิมแล้วก็ปีไม่ลึกมาก น้องจ๊ะจ๋าก็เลยเอาคันนี้มาให้ชมนะคะ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E Prerunner นะคะ ตัว Smart Cab นะคะ ออโต้ยกสูงนะ แต่รถโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ รถไม่มีชนนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางนั่นเอง ใครที่ตามหากระบะไว้ทำมาหากินนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ช่วงเทศกาลผลไม้นะคะ มีเก๋งอยู่แล้วแต่อยากได้กระบะนะคะ ไปรับผลไม้มาขายหรือจะไปต่อยอดธุรกิจเพิ่มเติมต่างๆนะคะ ควร ดูเลยนะคะคลิปนี้ ปี สิบหก ค่ะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ เพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะคะ ลูกค้าถ้าใครสนใจหรือว่าชื่นชอบในตัวยกสูงแล้วเกียร์ออโต้และสภาพเดิม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋ามาด่วนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก่อนมาดูคลิปนะคะ ลูกค้านะ กดติดตามให้จ๊ะจ๋าด้วยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยเดิมเนี่ยค่ะ ลูกค้ารถที่ว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเนี่ยเขาจะมีการ maintenance ดูแลรักษาตลอดนะคะ และราคานี้ลูกค้าเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน บาทสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี หรือใครไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถเช่าซื้อกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ รับรองรับประกันว่ามาดูรถตัวจริงตรงปกแน่นอนนะคะ น้องจ๊ะจ๋า confirm เลย ใครที่อยู่ละแวกมีนบุรีอยู่ในกรุงเทพนะคะ walk in นะคะ นัดจ๊ะจ๋าเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ หรืออยากจะมาดูตัวอื่นรุ่นอื่น ก็สามารถสอบถามจ๊ะจ๋าได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะ ออกได้ทั่วประเทศ มีไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ มาดูความเดิมของรถว่าคันนี้เนี่ยน่าใช้ยังไงค่ะนะคะ ลูกค้าดูความสวยความใหม่นะคะ ของตัวรถไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะคะ สวยๆใสๆอยู่เลยค่ะ ลูกค้าพร้อมกระจังหน้าโครเมียมที่ดูใหม่ดูกริบดูเงานะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยผ่านการตรวจสอบนะคะ สภาพพร้อมใช้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ นี่นะคะตัวรถสวยจริงนะคะ ลูกค้านี่วันนี้เอามาให้ชมแบบจุใจเลย ราคาดีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำได้เลยนะคะ เจ้าของกิจการอาชีพค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจนะคะ ใครที่เป็นทำอาชีพอิสระต่างๆนะคะ ที่มีเอกสารชัดเจนซื้อได้นะ แก็บด้านข้างหรือว่าตัวกิฟตัวโช้คเดิมไม่มีการแปลงการเปลี่ยนนะคะ จะจ๋าให้ดูเลยนะคะ ส่วนยางเนี่ยเป็นยางยี่ห้อบิสโตนนะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบ อุ้ยรู้สึกว่ายางเนี่ยนะคะจะ ปีลึกละ ใครมาหาจ๊ะจ๋าเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะ ตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยดิสหน้าดำหลังนะคะแม็กแท้แม็กเดิมติดรถมานะคะสังเกตได้เลยว่ารถที่น้องจ๋ารีวิวทุกคันรถจะไม่มีการแปลงสภาพปรับสภาพมานะคะมีแต่เดิมๆนะคะสังเกตได้เลยและรถของเรามีการผ่านการตรวจสอบ inspector สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการก่อนที่จะนำเข้ามาให้ลูกค้าไปใช้งานต่อเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะซื้อกับน้องจ๊ะจ๋าลูกค้าได้รถคุณภาพไปใช้นะคะไม่ต้องกังวลว่ากลัวรถชนหนักกลัวรถพลิกคว่ำกลัวรถน้ำท่วมนะคะลูกค้าตัดข้อนั้นทิ้งได้เลยเพราะว่าเราคัดเกรดนะคะเป็น dealer ที่ขายรถเกรด A นะคะคัดคุณภาพให้จริงๆบันไดทางขึ้นสวยเดิมๆเลยนะคะตรงนี้นะบันไดทางขึ้นสวยเดิมนะคะก็ไม่มีรอยเบียดรอยชนนะคะดูทุบที่เปิดโครเมียมยังดูใหม่อยู่เลยนะคะนี่คือคำว่ารถเกรด A ค่ะเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะลูกค้าดูจากสภาพรถแล้วน่ะน่าใช้และราคาดีนะคะราคาราคาถือว่าดีมาก ตัวแคสซีนะคะแคสซีแท้แคสซีเดิมไม่มีการตัดต่อไม่มีการดัดแปลงนะ นี่ล้อแม็กทั้งด้านซ้ายฝั่งอ่าด้านหลังฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยเบียดเช่นกัน ลูกค้าคนไหนที่ติดตามบริษัทเพชรยนต์มานานแล้วนะคะแล้วก็ไม่เห็นคลิปที่น้องกระจ๋ารีวิวโดยเฉพาะคันนี้นะคะอาจจะถูกใจในเรื่องราคาแล้วก็สภาพตัวรถค่อนข้างจะสวยและไม่โทรมไม่ช้ำนะคะลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะยินดีมากๆนะคะรถสวยรถเดิมแบบนี้รอเจ้าของมารับขับกลับบ้านเลยไฟท้ายสวยแท้เดิมนะคะไฟท้ายไม่มีแตกโลโก้โตโยต้าอยู่คมชัดเจนนะคะที่เปิดโครเมียมไฟท้ายไฟเบรกแทมทำงานได้ปกติเราจะมีการคัดสรรตรวจสอบนะคะ คิว ซี รถก่อนที่จะส่งต่อมือลูกค้าแน่นอนนะคะลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะสติกเกอร์ด้านข้างเนี่ยลอกออกนะคะลูกค้า สติกเกอร์ด้านข้างลอกออกเดี๋ยวจะติดให้ใหม่นะตรงนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าสภาพรถ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถไม่มีแปลงรถเดิมๆเข้า maintenance เช็คศูนย์ตลอดนะคะทุกระยะนะคะตรงนี้ลูกค้าสบายใจเพราะว่าใครที่เคยใช้รถหน่วยงานเขาจะรู้เลยว่าเขาจะมีการดูแลเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด มาดูช่วงล่างนะคะล้ออะไหล่ครบเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบไม่ต้องกังวลนะคะ เพลากลางนะคะถ้อยเสียแหนบต่างๆนะคะสภาพเดิมอันนี้คือจะให้ดูว่ามันไม่มีผุนะคะช่วงล่างไม่มีผุไม่มีสนิมไม่มีพังแน่นอนเรามีการตรวจสอบเช็คอย่างดีนะคะลูกค้าสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนี้ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะมาดูตรงแคสซีฝั่งขวานะคะแคสซีฝั่งขวา นี่นะคะแคสซีฝั่งขวานะคะเลขตัวถังไม่มีการตอกใหม่ปั๊มใหม่นะคะลูกค้าดูรายละเอียดตัวรถได้เลยว่ารถเดิมๆเนี่ยนะคะสภาพเป็นยังไงเนาะจากจะเน้นให้ดูสภาพโครงสร้างเน้นสวยเน้นเดิมนะคะจากประสบการณ์น้องจ๋านะคะขายรถมาแล้วนะคะประมาณ พันกว่าคันนะคะลูกค้า บอกเลยว่าน้องจ๋าขายแล้วลูกค้ากลับมาซื้ออีกกลับมาซื้อซ้ำนะคะตัวนี้สบายใจอ่ะมาดูภายในนะภายในก็ไม่ได้โทรมไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะ แผงประตูเนี่ยดูความใหม่นะตรงแคปน็อตคานเสาบีนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถลอกไม่มีลอกเลยนะคะไม่มีชนไม่มียุบแล้วก็ตัวเบาะแคปนะคะก็ใช้งานไม่มีขาดนะคะเดี๋ยวพรมนะคะจ๊ะจ๋าใส่ให้นะเป็นพรมผ้ายางเดี๋ยวจ๋าใส่ให้นะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะสภาพป้ายแดงมันยังไงเราให้ไปแบบนั้น headroom ขาวสะอาดสวยนะคะลูกค้าไม่มีช้ำไม่มีสกปรกถ้ารถเดิมๆรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำเนี่ยนะคะลูกค้าเอาไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มค่านะคะกับการเลือกซื้อรถมือสองที่คัดคุณภาพนะคะตัวเบาะนี้นะคะก็นี่เลยอย่างที่เห็นสภาพคือลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้เลยนะคะพร้อมใช้นะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเสียตังค์นะคะขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้าถ้าลูกค้าอยากทำเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นเอออยากได้เบาะหนังลูกค้าก็สามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะก็ไม่ไม่ถึง ห้าพัน ถ้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังแต่ว่าเราเอาของ standard เดิมๆเนี่ยนะคะไปใช้ต่อนะคะยังไงหนูว่าคุ้มกว่าประหยัดตังค์เราด้วยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคอนโซลเกียร์นะคะเรามีการตรวจสอบให้นะคะไม่ต้องกังวลกลัวใช้ไปเกียร์มีปัญหาหรือว่าอะไรนะคะเพราะว่าคำว่าตรวจสอบสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนี่แหละมีการตรวจสอบให้หมดนะคะ Eco Mode Power Mode มีให้แล้วนะคะรุ่นนี้นะคะมี Apple CarPlay ให้ด้วยนะคะลูกค้ามี Apple CarPlay ให้ด้วยนะคันนี้ พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์เย็นมากๆนะคะแอร์เย็นมากคันนี้บอกเลยเย็นจนหนาวเลยนะคะแต่คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสน นะคะลูกค้าไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลไมล์เยอะนิดนึงนะคะคันนี้ใครที่ซีเรียสเรื่องไมล์ปัดผ่านได้เลยนะคะคันนี้ใครซีเรียสเรื่องไมล์ปัดผ่านได้เลยแต่ใครเน้นเรื่องราคานะคะไม่ซีเรียสเรื่องไมล์เอาคันนี้ไปใช้ก่อนค่ะลูกค้าเอาไปใช้ก่อนถ้าสมมติว่าลูกค้าไปใช้ต่อสักสิบปีนะคะเฉลี่ยลูกค้าใช้ปีละ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะยังไงก็คุ้มค่ะลูกค้านะ และเป็นรถแบรนด์หลักนะคะซื้อง่ายขายคล่องนะคะซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกหนูบอกเลยนะคะยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะกับการซื้อเลือกซื้อรถมือสองกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะที่เป็น แฟนคลับนะคะที่ติดตามน้องจ๋ามาแล้วสักพักนะคะรอจังหวัดที่มีรถราคาถูกๆเกียร์ออโต้ยกสูงนะคะเนี่ยมีเข้ามาแล้วนะน้องจ๋ารีวิวให้ดูสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะลูกค้านะเอาไปใช้ต่อยาวๆนะคะยังไงก็คุ้มไม่ขาดทุนรับรองนะคะถ้าไม่เห็นรถตัวจริงยังไงก็สวยยังไงลูกค้าก็บอกว่าชอบส่วนใหญ่ลูกค้าน้องจ๋าเข้ามาก็มาเจอรถตัวจริงก็จบทุกเคสนะคะเพราะว่าเรื่องรถไม่มีปัญหาเลยนะคะเรื่องรถเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ที่เหลือก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ย walk in เข้ามามาเห็นภายในบริษัทมาเยี่ยมชมบริษัทมาดูตัวเลือกเยอะๆแต่ว่าถ้าราคานี้น้องจ๋าไม่ได้มีหลายคันนะ ถ้าราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะน้องจ๋าไม่ได้มีหลายคันนะคะลูกค้านะ ก็มี ราคานี้เนี่ยมันนานๆมันจะมาทีหนึ่งนะ เราก็คัดมาให้แล้วนะคะเราคัดมาให้แล้วเผื่อลูกค้าอยากได้ราคาประมาณนี้จะซื้อสดก็ได้จากไฟแนนซ์ก็ได้จะดาวก็ได้จะฟรีดาวก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยแต่มาหาน้องจ๋าได้รถขับแน่นอนได้เป็นหนี้แน่นอนถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะแต่ได้ซื้อสดก็ได้รับรถเหมือนกันนะคะเล่มพร้อมเอกสารพร้อมทุกอย่าง มีหมดครบภาษีพรบไม่มีขาดนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะคันในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะลูกค้าทะเบียนแปดสามห้าแปดนะคะจำไว้แคปแคปทะเบียนไว้แล้วก็กริ้งกลางหาน้องจ๊ะจ๋าสายตรงเพราะว่าน้องจ๋าจะดูแลแลเคสของน้องลูกค้าน้องจ๋าเองทุกเคสเลยนะคะตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะอันดับแรกเลยเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีชนรถไม่เคยชนมานะคะแบตเตอรี่เดิม นะคะปีหกเจ็ดนะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนตอนปีที่แล้วเดือนหกนะคะแบตเตอรี่ก็อาจจะใช้ได้อีกยาวๆนะคะน็อตนี่นะคะโครงสร้างเดิมน้องก็จะให้เน้นดูส่วนของรายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมนะคะถ้าลูกค้ากลัวรถชนนะ นี่นะคะแผ่นเพจอยู่จุดเดิมแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะคะนี่น็อตฝากระโปรงดูได้เลย อันนี้คือชัดเจนนะคะให้ดูทุกซอกทุกมุม รายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะคะดูสวยใสนะคะสะอาดขาวนะคะไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะคานด้านหน้าสวยเดิมนะคะคานด้านหน้าเนี่ยสังเกตได้เลยตัวน็อตจะไม่มีรอยขยับเลยเพราะว่าคานด้านหน้านะคะไม่มีรอยกระแทกเข้านะคะไม่มีการชนด้านข้างเข้ามาเราก็ดูตรงนี้นะคะลูกค้า อ่ะดูได้เลยนะคะสภาพสวยเดิม ปั๊ม เอ บี เอส นะคะเดิมแล้วก็ นี่เครื่องยนต์นะคะไม่สองแสนนะคะไม่สองแสนห้าแต่ดูจากสภาพเครื่องยนต์แล้วก็ดูสภาพ body ตัวรถแล้วก็ราคาเนี่ยมันน่าใช้แบบมันน่าจับต้องมันน่าจองมันน่าเป็นเจ้าของนะคะราคาสภาพรถ นะคะแล้วปีสิบหก ลูกค้าสำหรับคนที่ต้องการรถใช้นะคะอาจจะมีรถสองสามคันแล้วอยากหาเพิ่มสักหนึ่งคัน นะคะคันนี้น่าใช้หรือว่าอาจจะเป็นรถคันแรกก็ได้อยากจะได้สภาพดีๆ ราคาไม่แพงเอาตามงบที่อยากผ่อนนะคะปรึกษาจ๊ะจ๋าได้ ออกได้ทุกอาชีพถ้าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทพนักงานสลีปมีเครดิต ลูกค้าสามารถเอารถขับกลับได้ภายในวันข้าราชการต่อให้ไม่มีเครดิตก็สามารถรับรถขับกลับบ้านภายในวันได้นะคะ ขอย้ำว่ารีบโทรหาน้องจ๋าคันนี้บอกเลยว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะไปไวมาไวแน่นอนราคานี้สภาพสวยขนาดนี้ใครก็อยากเป็นเจ้าของค่ะเพราะว่ามันคุ้มกับค่าตัวจริงๆราคานี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าได้รีวิวคลิปให้ดูใหม่ๆทุกวันแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ